อ่า อันนี้หกร้อยบาท ตัวอื่นล่ะคะ ดูตัวอื่นนี้ราคาเท่าไหร่
เอออันนี้สิบบาท
อันนั้นสิบบาท
อันนี้ห้าบาท
อันนั้นห้าบาท หนูหมากัดอูเอมออกมา ออกมานี่ ออกมานี่ ไม่ได้ค่ะ
อีนี่เหรออันนี้
มา มาข้างหน้านี่ค่ะ
เจ็ดบาทนะ อันนี้แปดบาทนี้ร้อยบาท
ตัวไหนแรงที่สุดคะ สีอะไรแรง
เก้าบาทนะ
ฮะ
อันนี้ก็อันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ดอันนี้ค่ะ
อันนั้น อันนั้นคือพัดลมสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงมันแรงไหม
อันนี้
มาราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะ
สามบาท
สองบาทนะ
ทำไมมันถูกจังล่ะ
สามบาทนะสี่บาทนะห้าบาทนะหกบาทนะเจ็ดบาทนะแปดบาท
อุ่น
เก้าบาทนะสิบบาทนะ